สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขา อันนี้เป็นภาพกับเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ ภาพถ่ายแล้วก็เหรียญหลวงพ่อกวยอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาภาพถ่ายอยู่ฝั่งนี้เหรียญอยู่ฝั่งนี้พร้อมเหรียญพร้อมภาพถ่ายด้านหลังจะเป็นสภาพนี้หลังหนุมานนะคะพี่ขาเป็นหลังหนุมานอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาภาพถ่ายหลวงพ่อกวยพร้อมเหรียญขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมสภาพสวยๆอย่างนี้เริ่มกรอบพลาสติกเก่าอย่างนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ อันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่หนึ่งนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสมเด็จองค์ที่หนึ่งค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สองนะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่สองก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาอ่าถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่ค้าจะถ่ายให้ดูนะคะพี่ขานะคะสมเด็จองค์ที่สองขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขากิ่งเก่าๆลงรักอย่างนี้นะคะแดงๆอย่างนี้ค่ะใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะพี่ใต้ฐานจะมีรอยจานแบบนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะคะพี่ขาสภาพนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่วัดอะไรวะไม่รู้ค่ะวัดอุบลเหรอวัดผู้อะไรนะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อลุ่งค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะส่วนอันนี้เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาจะมีรอยจานนะคะพี่ลูกสะกดหลวงปู่สุขจะมีรอยจานนะคะพี่ขาเน้นค่ะมีรอยจานค่ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาลูกสะกดหลวงปู่สุขเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกิ่งนะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งเก่าเหมือนกันนะคะพี่ขากิ่งเก่าโบราณสวยๆค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอ่าไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะพี่ขาอันนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อกันเริ่มกรอบพลาสติกสีเขียวอย่างนี้นะคะพี่ขาเก่าๆนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอค่ะเหรียญรูปเหรียญหลวงพ่อกันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่คล้ายๆถืออะไรกลมๆลูกกลมๆอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขากิ่งอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเป็นกิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาอันนี้มีรอยจานด้วยนะคะพี่อันนี้มีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาปิดตาหลวงปู่โต๊ะนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้เป็นพระกิ่ง สามเกอ กิ่งสามเกอนี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่กิ่งสามเกอหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทพี่โคตรคุ้มเลยค่ะพี่ขาพี่ได้ไปสามอัน หลวงปู่บุญอ่าเป็นกิ่งหลวงปู่บุญนะคะพี่ขาหนูขอเรียกว่าสามเกลือแล้วกันค่ะพี่ขาแต่รู้ว่าเป็นของหลวงปู่บุญนะพี่สามองค์นี้แปดร้อยพี่โคตรคุ้มเลยค่ะพี่คุ้มมากเลยค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนจะเช่าบูชาก็เชิญได้นะคะพี่ขาติดต่อโทรกันเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ แดง เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาจับขอบแบบนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่แม่ค้าใจดีค่ะแม่ค้าไม่ว่าค่ะถ้าเกิดอยู่บ้านนะคะพี่ขานะคะอันนี้ <coughs> โทษค่ะ โทษค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นรูปเอ่อรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขารูปหล่อโบราณไม่ทราบที่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขารู้ว่าเป็นกิ่งไอ้รูปเป็นพระชัยวัฒน์พระชัยวัฒน์พิมพ์เล็กมีรอยจานนะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพระชัยวัฒน์ค่ะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาหลวงปู่สุขนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาชีโบค่ะพี่ขาอันนี้เป็นพระปิดตาชีโบนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่พระปิดตาชีโบหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญกลมโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาว่าของที่ไหนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะเหรียญกลมโบราณนี้ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะส่วนอันนี้เป็นงาแกะภาพหลวง แกะเป็นรูปหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาเป็นงาแกะเป็นรูปหลวงหลวงพ่อกลวยอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่ขาเป็นงาแกะภาพหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอันนี้ไม่รู้ว่าพระปิดตาที่ไหนนะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาพระปิดตาไม่ทราบที่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟนะคะพี่ขาอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขารูปหล่อพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกหกร้อยบาทค่ะจะมีรอยจานนะคะพี่ขาจะมีรอยจานค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอ่าเบี้ยแก้หลวงหลวงปู่รอดวัดนายโรงนะคะพี่ขาเขย่าค่ะพี่ขามันจะหน่วงหน่วงหนักๆนะคะพี่เขย่ามันจะหน่วงหน่วงหนักๆค่ะพี่ขาไม่มีกระดิ่งไม่ได้แบบ อันนี้ขอไว้ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เบี้ยแก้นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสร้อย เป็นสร้อยแบบตะกรุดเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมดีกว่าค่ะพี่เพราะว่ามันมีเชือกมันมันก็เหมือนมันรัดข้างหลังอะพี่นะคะมันมันมันเป็นเชือกอย่างนี้ค่ะพี่มันมันยาวอย่างนี้ค่ะพี่มันต่อกันแล้วข้างแล้วก็จะเป็นเชือกสองข้าง เหมือนของคนสมัยก่อนนะคะพี่เขาใช้เชือกมัดกันใช่ไหมคะพี่หนูเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ค่ะพี่ค่ะด้านนี้ค่ะก็จินตนาการเอาเนาะว่าเขาอาจจะไม่มีตะขอเหมือนสมัยนี้ค่ะพี่เขาเลยต้องใช้เชือกมัดกันค่ะพี่ขานะคะอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาตะกรุดนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอค่ะเจ็ดร้อยบาทพี่ได้ตั้งห้าดอกนะคะพี่ขาดอกดอกแค่ร้อยกว่าบาทเองค่ะพี่เนี่ยค่ะอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเป็นสร้อยคอนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะยาวๆอย่างนี้นะคะพี่ขาก็ยาวก็ประมาณ ก็ถึงข้อมือค่ะพี่ยาวจากฝ่ามือถึงข้อมือได้อยู่ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาตะกรุดเก่าๆอย่างนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางหนูขอบอกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นตะกรุดเก่าๆค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มากันได้นะคะพี่ขาเดี๋ยวถ่ายภาพให้ดูค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาว่าตะกรุดของที่ไหนค่ะ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขไอ้ไม่ใช่หลวงพ่อเดิมโทษค่ะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมจะเป็นแบบนี้มีแบบนี้ค่ะพี่เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะสนใจยังไงก็โทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขานะคะตะกรุดหลวงพ่อเดิมเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินขนาดตั้งบูชาเล็กๆตั้งหน้ารถหรือว่าตั้งบนหิ้งก็ได้ค่ะแล้วแต่ศรัทธานะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ เจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อเงินนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาตั้งบูชาเล็กๆค่ะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาหลวงพ่อเงินค่ะส่วนอันนี้เป็นพระชัยนะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระชัยหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขาพระชัยนี้หนูก็ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาพระชัยค่ะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อโทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะโอเคนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขา อี พี นี้สวัสดีค่ะ